สรุปกูโดนใบชักนม แอล เค โดนใบโทษฐานเล่นตามโดเนทที่สั่งไป แล้วไม่สตอรี่มั่วทรง
บอสบอสจะส่งจะส่งเลยไหมนี่ ผมจะได้ แต่แต่ตอนนี้ได้เยอะได้อยู่เนี่ย
ไม่น่า
ทรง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 
ผมผมเลขเก้าเอ็ดนะ
ทันใด ไม่ได้
โทษครับโทษโทษโทษ
โอเค
มีปัญหาปะ มีปัญหาเปล่า ไม่ถ้ากูไม่ส่งเงินแก๊งอาจจะมีปัญหาไหมเสียหายมึงไม่ตอบกูล่ะ
ตอนนี้เหรอบอส
เออ ใช่
น่าจะไม่
เนียนเลยเชื่อกูดิ ไม่รู้หรอกไอ้เหี้ย ก็บอกว่าเงินไปประมูลรถหมดแล้ว
รู้แล้วเนี่ยตอนเนี้ยข้างๆรู้แล้ว
นาดนัยทัวคามเซนหนึ่งพันสตาร์ เมื่อกี้ลืมพิมพ์บอสขอกำลังในการขี้หน่อยขี้ไม่ออก
อ่ะถ้ามึงได้ยินถือว่ามึงมีเอี่ยวกันหมด
แต่ผมจ่ายล่วงหน้าไปหมดแล้วนะ
หืม หนึ่งพันดาว ขอบคุณมากครับ เมื่อกี้ลืมพิมพ์บอสขอกำลัง อะไรอะ ขอกำลังกำลังอะไรอะขอกำลังในการขี้หน่อยขี้ไม่ออกโอ้ยไอ้เด็กขี้ฟังวิธีขี้ไม่ออกอ่ะตอนนี้กูเป็นไอ้นี่แล้วหมอทางด้านขับถ่ายลิสีดวงทวารหนักมาเริ่มเลยนะครับอันดับแรกขี้ไม่ออกใช่ไหมฟังพี่ดีชัดนะ น้องหยิบสบู่มา อ่ะหยิบสบู่มากำใส่มือแล้วก็บี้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 แล้วก็เอามืออะ ไปล้วงตูด อ่ะ ออกแน่นอน ชิลลื่นปลื้ดลื่นปลื้ด อืมเป็นทุกอย่างให้มึงละมาใครอีกมีใครจะถามไหมว่าลิงร้องยังไงอ่ะมา มีใครจะถามไหมว่าเต่ามีเสียงร้องไหมอืม ไอ้สัตว์เอาให้ทุกอย่าง เอาให้ครบ เรียกอะไรเรียกอะไรอะไรเก้าเอ็ดใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่เก้าเอ็ดครับ
โอเคเก้าเอ็ด
ไม่ได้ ไม่ว่าง ไปก่อน หลังงาน
เก้าเอ็ด
เขาเขาเอากี่คนวะ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน
ธารินรัตน์ ปรัญโยอิเซนเก้าสิบเก้าสตาร์
ครบมาละครบปะ
ครบครับบอส
สวย
พี่ไฮ
ให้
พี่ไฮ
ว่าไงน้อง
อุ้มหน่อย
กระเป๋าอะไรนะเดี๋ยวมาม่าจะจ่ายล่วงหน้าก่อนสองแสน
ให้อุ้มหน่อย
ไว้ไว้ก่อนเลย
มันเป็นกลิ่นผ้าอ้อมว่ะใครวะเนี่ยไปดิ
ไว้ก่อนเลยไม่ไม่เอาไม่เอา
ให้อุ้มหน่อย
ไม่เอาเหรอ
อืม
ให้อุ้มหน่อย
โชควายร้ายเซนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่สตาร์ผมกำลังกินข้าวเลยบอส
ให้อุ้ม
<laughs> ถีบถีบหน้าเลย ฮะเฮ้ย ผมกำลังกินข้าวเลยบอสขอโทษครับขอบคุณเก้าสิบเก้าดาวด้วยนะครับ ชิบหายละ
เป็นสัก
มันมันเป็นน้องต้องทำใจนะเพราะว่าพี่ต้องทำทุกอย่างอะตอนเนี้ยต้องทำทุกอย่างละ ฝืนไว้ฝืนไว้ นึกถึงน้ำเหลืองที่คุณจะได้รับสิสำหรับคนที่กินข้าวอยู่น้ำเหลืองทาผิว หืม อร่อยอ่ะ
ปากยังเหม็น
เขาประมูลกันที่ไหนอะ
My name is Chicky Chicky Chicky
ใครดูมาได้ไงเนี่ยเขาเขาแบ่งไหน
มามาอะไรกัน
ใครไม่ส่งเงินแก๊งส่งด่วนนะครับตอนนี้
ใคร ดูมาทำไมเนี่ยเขาให้แก๊งละห้าคนใคร
ใครโดส่งเงินยังมึงอ่ะ
ส่งแล้วล้านห้า
ชัวร์นะ
ใครอ่ะ
ได้ล้านห้า
ไอ้ล่าส่งเงินยังมึงอ่ะ
ส่งแล้วครับ
บ๊อบส่งเงินยัง
ส่งครบแล้วครับ
ในทัวร์คำเป็นห้าร้อยสตาร์อยากได้ยินเสียงจอบแจ๊บอะบอส
จริงเปล่า
Chicky My name is ชักชา
เฮ้ยใครโดนเป็นเหี้ยอะไร
อยากได้เสียงจ๊อบแจ๊บ
ไอ้นี่ของนี่ใครเนี่ย
เสียงกูหิวมึงได้ยินแน่นอนมันได้ยินอยู่แล้วทุกวันไม่ต้องห่วง
เหี้ย มากันเยอะเกิน
มันได้ยินอยู่แล้วทุกวันเว้ยเสียงจ๊อบแจ๊บอะ ไม่ต้องห่วงเลย
นัทวุฒิสวนดีเซนหนึ่งพันสตาร์ทำให้ดาวผมหมดทีหยอกหยอก
ดีครับบอส
เฮ้ยมังกรสวัสดีครับ ไอ้เหี้ยมังกรหนึ่งพันดาวขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คนดาวเหี้ยโคตรเยอะอะ
เอาเลขอะไรน้อง
ขอบคุณครับ
อ่ะ
โหมาซะเยินใช่
โทษทีชนไอ้นี่ไปหน่อย
เสียงคุณ เอ็กเหรอ
นี่ไม่ใช่อลินใช่ปะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ทำอะไร
อ๋อยืนมือ
เดี๋ยวนี้เราได้แน่ๆเว้ยหนึ่งคัน
จัดไปบอส
สวย ไดมอนด์เหรอ
นัดดนัยโทรคำเซนหนึ่งพันสตาร์ฝากด่าไอระหน่อยมันไม่อ่านดาวผมถ้าด่าเอาไปอีก
นาย หูตึงเหรอ
ครับว่าไงบอส
ชัยเอ็นมหาชัยเซนเจ็ดสิบห้าสตาร์เก้าพัน
เรียกเราว่าอะไรนะ
สตาร์
บอส
เราไม่ได้ชื่อบอส
อ๋อเหรอเห็นคนอื่นเรียกผมก็เรียกบ้าง
นายเลิกตามตอแยพ่อเราได้แล้ว พ่อเราบอกมา นายอ่ะ เจอเตี่ยบ่อยกว่าเราเจอเตี่ยอีก
เอามันก็ไม่ได้ปกติหรอกครับแบบผู้ชายผู้ชายคุยกันอะไรเงี้ย
นายจีบพ่อเราเหรอ
ไม่ไม่ได้จีบแต่ผู้ชายกับผู้ชายมาคุยกันรู้เรื่องมากกว่าหรือเปล่า
ไม่เห็นเกี่ยวเลย
เกี่ยว
อย่าให้รู้นะว่าหวังอะไรไม่ดีอ่ะ
ไม่มีหรอกครับผมไม่เคยหวังอะไรจากใคร
ขอญาตขอญาตขอญาตห่วงพ่อ
อืม
ไม่มีตังค์เอาตังค์มาให้ยืมดิ
แปลกปะวะห่วงพ่อได้ด้วยเหรอ
น่าจะได้ครับบอส
โอเคได้
ฮัลโหลบอส
หืม
วันนี้เอารถกี่คัน
หนึ่งคันน้องได้แน่
โห อ่อน
ๆอะไรอ่ะ What the fuck What the fuck
ไปอ่ะ
ไปด้วยน้อง
นี่วันนี้จะเอาไปกลับบ้านสักกี่คันดีครับเนี่ย
ไปด้วยน้อง
จะเป็น
ขอรับคำหน่อยดิบ้อง ขอรับคำหน่อยคณะ ว้าว
ขายนะซื้อได้ ยี่สิบเอ็ม
เดี๋ยวดูก่อนว่าคุ้มเปล่า ยี่สิบเอ็ม อ่ะ
คุ้ม remap แล้วด้วยครั้งหนึ่ง
มันเลี้ยวหนักๆวะ
ใช่มัน remap แล้วมันเลี้ยวมันเลี้ยวหนักอ่ะ แต่มันได้แรงไง
โอ้หนักจริงไอ้เหี้ย
ก่อน remap อ่ะมันเลี้ยวง่ายกว่านี้แต่ปลายมันน้อย
อันนี้ไปเท่าไหร่
สองหก ในเมืองวิ่งสามร้อยอ่ะแบบทำเนิน
แรง ปวดแต่เลี้ยวไม่ไหวจริงนะ
ไม่ต้องเบรกและเลี้ยวเบรกและเลี้ยว
โอเคโอเคน้อง
เลี้ยวเลย
โอเคน้อง
ฝึกขับไปเยอะ
อันนี้มึงไปแก๊งไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ไป
อยู่คนเดียวเลยเหรอ
เลิกเล่นแล้ว
เฮ้ยทำไมเป็นงั้นน่ะ
โอซีนี่ไงเรียนเปิด อยู่เรียนประจำด้วย เลย
โรงเรียนเปิด ว่าเด็กน้อยไอ้เหี้ยเนี่ย โคตรฮา ตอนนี้จีขาดตัวตึงอย่างมึงไปเลยเนี่ย
โลโลว่าว่าเออ
ห้ามเออใครอ่ะ
นาดไนโทรคามเซนหนึ่งร้อยสตาร์ได้บอสไม่อ่านนะขอพี่ก่อนที่ไม่ออกจาก
มีคนเท่าไหร่คนที่เหลือ ค่อยกลับมาเล่น
มันเท่อยู่นะคันนี้แต่มันกำอ่ะเลี้ยวกำอ่ะ
ไม่กำอ่ะลองวัดทางตรง
ไม่
แรงอ่ะ
ก็มันเลี้ยวกำแล้วใช่เหรอ
ไม่เบรกและเลี้ยวใช่เล่น
โอเค อ๋อเบรกแล้วเลี้ยวนึกภาพออกแล้ว
เบรกและเลี้ยว
มันก็กำอยู่ดีอ่ะเบรกแล้วเลี้ยวอ่ะล้อ
โง่เองไง
อ่ะฮะ มันน้องพูด
เบรกและเลี้ยวไม่เบรกและเลี้ยว
อ่ะ
เบรกและเลี้ยว
อ๋อมัน feel feel เดียวกับ ซี แปด เลยถ้างั้นน่ะเบรกแล้วเลี้ยวอ่ะอ๋อคุณนึกภาพออกละ ฝากด่าละหน่อยมันไม่อ่านดาวผมผม
และเลี้ยว
ถ้าด่าเอาไปอีกอ่าได้ครับถ้าเรื่องถนัดเลยเรื่องด่าตัวเล็กตัวน้อย
ถ้าเลี้ยวแคบอ่ะต้องตีวงแบบกะยะ ก็ไม่เลี้ยวยากขนาดนั้นถ้าฝึกขับอ่ะ
อ๋อต้องเบรกแล้วเลี้ยวนึกภาพออกละ
ตลาดขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
หืม
เปล่า
ที่ผ่านมาโง่เหรอหรือว่าอะไร
เปล่า ว่าไงวิลลี่เพื่อน ทำไมวะ เกโดนทำไม
ไอ้เชี่ยมันเกลียดเลยนะกูชอบแบบมันเกลียดเดียว เราคุณเจ็ดสิบห้าดาวเนี่ยนะครับ
ไม่
เก้าพันเก้าร้อยอะไรเดี๋ยว เดือนอะไรเดี๋ยวน้องขอบคุณครับ
แต่มันจะมีคนมาซื้อไงมันให้กูแค่สิบหก เอ็ม เองไอ้เหี้ยกูไม่ค่อยอยาก
ได้นะบอสไม่อ่านบางทีที่ผมไม่อ่านคือผมผมโฟกัสเกมอยู่ไงต้องอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับบางทีมันแบบ
รอเหี้ยเลยอ่ะ
ไม่ได้มือหรือว่าอะไรนะมันแบบเล่นเกมอยู่อ่ะนึกออกปะ
ไม่ค่อยอยากขายเลยวะ
บางทีเราคุยกับคนในเกมอยู่เงี้ยพอดาวมาแล้วมันพอมันผ่านไปแล้วมันก็มันก็ เลยไปเลยอ่ะนึกออกปะ
ทูเน่คำซุ
ไอ้บ๊อบบ๊อบ
เซนเจ็ดสิบห้าสตาร์มีพี่เป็นไอดอลเลย
กูจะเอาอยากได้บ้องเข้า แอล เค ได้ไหม
นะครับ
ไม่ไม่ไม่ว่าง
มันไปโรงเรียนประจำอ่ะ
ได้กูรอได้บ้อง
นาน
เข้าไหม
นานนะห้าหกเดือนอ่ะ
เลิกตาไฟยังอ่ะเลิกตาไฟยัง
ถาม
โอ้โห
ถามไม่ถามมันแล้วว่ามันเข้าไหมมันบอกว่ามันต้องไปโรงเรียนประจำผมเคยชวนมันแล้ว
ใช่หรอดูใจกูจังวะ
เนี่ยเลิกตาไฟยัง
ไม่ก็ผมคิดว่าบอสน่าจะชอบไงผมก็เลยเอาฮะซัดซะ
มันเกียร์ดีออกรถไม่ได้วะปลดล็อกดิ เอา
เอารถบัส
พี่ไฮคันไหนที่
เอาอุ้มนะครับ
เอาบอกนะเอาบอกไหนบ๊อบบ๊อบเอาบอกดิ
ขออุ้มมาใหม่
ขึ้นไหม
ต้องอุ้มอีก
เย็ดพี่ว่อง
ไม่มึงไม่เก็บรถเลยวะรถมันเก็บไม่ได้
มันขออุ้มมามันมันเข้าตัว
อุ้มกูหน่อยอุ้มกูหน่อย
เตะลงรถดิมันต้องไม่ปลดล็อกรถอ่ะ
นี่ปลดรถรถมันบัก
สวย อ่านี่ถือว่าเปิดกูแล้วนะทางนั้นอ่ะ
เปิดเลยมาดิพร้อมเล่นด้วย
โอ้ยเหี้ยเกียนทุกผายสัตว์ปากโคตรซิ่ง
ไอ้ยอ่ะสวัสดีครับ
จะบอกอะไรครับบอส
หืม อะไร สวยน้อง เฮ้ยโอเคเรายืนตรงกลางยืนตรงกลางไปไปไปมีตังรอบนี้มีตังเสนอหน้าเลยเต็มที่เต็มระบบ
อันนี้นี่ว่า
ลุงเขายืนบอส
ยาโรงเรียนปั๊ม
เฮ้ย
ตอนนี้มึงโดนคดี
งั้นไหล่ขวาเลยไหล่ขวาว่างมามาตรงนี้เลย
แวะแวะขวาแวะขวา
แวะขวาเลย
แวะแวะ
ตรงกลางมีคนมีเจ้าของโอเคตรงนี้แหละ ตอนนี้มีตังค์ไว้ยืนแถวหน้าเลย
วันนี้เราแอคได้ป่ะพี่เอาสักกี่คันดีบอสวันเนี้ย ห้าคันพอปะ
ขั้นต่ำสามสี่อ่ะ
ไอ้ช้ากูบอกให้มึงยังไงเนี่ยมึงยังไงเนี่ยมึงยังไงเนี่ย กูจะส่งรูปให้มึงเนี่ยมึงยังไงเนี่ย
ส่งชื่อเฟซมา
ไอ้เหี้ย
ได้ครับส่งชื่อเฟซมา ใจเย็น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊อบ
เลือดร้อนไปจากไหนวะเนี่ย
สวัสดีครับ
ส่งส่งให้ผมในข้อความ
ไอ้ไอ้โดไปเปลี่ยนชุดเป็นเพื่อนเลย เออดิ
ลุงลุงอุ้มไปหน่อยได้ป่ะลุงเด่น
มีพี่เป็นไอดอลเลยครับ ฝากบอกรักพี่เบลล่า
อะไร อะไรก็ชักดูด้านลูกกูงอนเลยเพราะมึงไงชักโอ้ไอ้เหี้ยอะไรหนูอะไร
อ่ะฮะ ไหนไหนรูปอะไรรูปอะไรที่ผมทักไปส่วนตัวเลยนะ อันนี้ขออนุญาต โอ ซี
งอนอะไรหนูจะงอนอะไร
มาถึง
ไม่ป๊าป๊ามีธุระไงชักไง ใช่ขนาดล่า
ทำไมกับหนูเตี๋ยวไม่เคยมีธุระกับหนู
โอ้รูปโคตรเท่อะทำให้ผมเลยเหรอเหี้ยว่าเท่อะ
เขา
อ๋อ
เหี้ยเออดันฮะ
เตี๋ยวไม่เคยทำรูปให้หนูเลย
ทำเดี๋ยวก็ทำเป็นคิวเป็นคิวคิวไป
แล้วทำไมเขาได้คิวก่อนหนู
ต้องรอ
ท้ายคิวแค่นั้นแหละ ก็ท้ายคิวไง
โอ้โหพูดแบบนี้หมายความว่าไงฮะ
อ๋อ สวัสดีครับ
ทะเลาะกันเองเลย
ส่งมาด้วยครับ ส่งมาด้วยในข้อความนี้
เออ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 รอบนึง
เดี๋ยวไม่ได้เด็ก add ไป
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ่านะครับใครอยากได้เฟซอาตินะครับ โอ ซี ครับ
มาแล้วพี่
เตรียม add นะครับ เตรียม add เต็มระบบ เตรียม add แล้วเลี้ยงเต็มระบบเราเล่นเราเล่นทีไอ้โดนด่าไอ้สัตว์
ไม่เชี่ยไปฝากตังค์ก่อน มันมีตู้แถวนี้ปะวะ
เจ๊เจ๊หยองเจ๊พี่หยองพี่หยองกี่คันเนี่ย
ไอ้ดี
T O N
เอากี่คันที่อะไรคุณมีสอง M
อุ้ยเจ๊ได้คันนึง
N U M
บ๊อบเอาเปล่าบ๊อบ
U
เอาอะไรครับพี่อาติ
E A
รูปอะเอารูปไว้มึงเก็บไว้
เอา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 
มันมีแค่พันชิ้นนะที่กูจะทำอ่ะ
P
เอาครับเอา
ส่วนหนึ่งในพันเออ
อุ้ยขอบคุณครับ
อืม
ทำไงอะครับถึงจะได้อะ
N
เดี๋ยวรอกัน
G โอเค มา
เฮ้ยเจ๊วันนี้พี่เอ็กอยู่ตั้งแต่เย็นเลยว่ะวันนี้ทำไมเนี่ย
แจกวาร์ปอาติ โอ ซี ครับ add ไปก่อนอุ้ย add ยังไงวะ ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
มาละมาละมาละอะไรหืม
ผมต้องเข้าในโทรศัพท์ว่ะไอ้เหี้ยมั้งครับ ตอนนี้ผมเชื่อมเข้าเพจอยู่ไง search ไม่ได้อีก T O N N U เจอละเหี้ยโคตรหล่ออะแค่นั้นแหละโคตรหล่ออ่ะไอ้เหี้ยโคตรหล่อหนุ่มหัวฟ้าด้วยอะที่ว่าไปหน้าของคล้ายกูอยู่นะเนี่ยนะหน้าทรงหน้าเหมือนกันเลยอ่ะกูหล่อกว่านิดนึง
ตัวปั่นราคาเล่นได้ปะวะ
ถ้ามึงได้อะไก
กูก็ฝันแค่รถรถที่มัน
อยู่อยู่แล้วในพันชิ้นน่ะ
อาตีนะทำไมหน้าโอซีอาตีเหมือนผมเลยอ่ะคล้ายๆกันเลยอ่ะหล่อเหมือนกันเลยอ่ะ หน้ามันเหมือนกันจัดอ่ะลองสังเกตดีๆ
มึงมีมึงมีตังค์เท่าไหร่มึงมีตังค์เท่าไหร่
เหมือนพันลูกเลยอ่ะ
เก้าเอ็ม
เฮ้ย ใครกันวะ
แอคล่าเดี๋ยวแอคล่า
ไม่ไม่
อ๋อนี่ใช่ไหม
อันนี้
มีนามว่า มีนาม
มามามาให้
ไอโดไอโดมานี่แป๊บนึง
ไม่ได้ไม่ได้
นาเดนไนโทรคำเส้นหนึ่งพันสตาร์ตั้งหมดเร็ว
กูนึกว่าฝาใจไอ้สัตว์
คนโดเนตกาชามาอย่าลืมด่าไอระด้วย
เฮ้ยลืมไปละเลยสวยน้องเหตุถ้ากูไม่ลืมกูคงไม่ได้อีกพันดาวใช่ไหม
ไอ้บ๊อบ
ว่า
ได้ยินปะเนี่ย
เดี๋ยวด่าให้ใครไม่อ่านดาวไอสัตว์
ของเราที่สัญญามันไว้
ใครไม่อ่านดาว
ยี่สิบแปด
ไอ้เหี้ย
ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดวะ
ใช่ละ
ยี่สิบแปดไม่ใช่เหรอ
ไม่จำไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย
เราคุยกูได้ละมึงอ่ะเรื่องเราคุยนะ
อะไรนะ
มึงมีเบอร์มันปะเนี่ย
ลุงลงไปก่อนนะลุง อะไรนะ
มีเบอร์มันปะ
มึงอ่ะทำให้ห่วงโซ่อาหารอ่ะผิดเพี้ยน ระบบการส่งดาวมีปัญหาเพราะมึงรู้ไหมอันเนี้ย
ทำไมอะบอส
ไม่มีเบอร์มัน
เพราะว่ามีเด็กอ่ะส่งดาวให้มึงแล้วมึงไม่อ่าน ทำให้คนอ่ะไม่นิยมส่งดาวเว้ยเพราะว่าพวกเราอ่ะ
มันไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ค่อยอ่านกัน โดยเฉพาะมึง
มันไม่มีไม่ใช่หรอเดือนเนี้ย
บางบางทีผม
ไม่รู้น่าจะไม่มีหรอก
อ่าทุกท่านครับอ่าอีก
ย้อนหลังมึงก็ต้องหันไปมองย้อนหลังอ่ะ
ได้
อีก
มันจะมีแจ้งเตือนอยู่อ่ะว่าแบบมีใครส่งดาวมาย้อนหลัง กูเข้าใจเรื่องฟังเสียงอ่ะบางทีอ่ะมันมันเราเล่นเกมอยู่เข้าใจอยู่มันแบบผ่านไปใช่ไหมล่ะแต่เราสามารถหันไปมองอ่านย้อนหลังได้โอเคไหม
ครับครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผม
อย่าให้คนดูเสียใจอีกโอเค
หลังจากนี้ผม
ไม่ส่งเงินเลยอ่ะ
หนึ่งดาวก็ต้องอ่านสวยต้องอย่างนี้โอเค
มึงไม่ได้ส่งเงินกูเลยเงิน
แกแล้วน้อง คนนักเลง
ยัง
เก่งกับเด็กกูวะ <laughs> เก่งกับเด็ก
ยังไม่ได้ส่ง
เก่งแต่กับเด็กในแก๊งนี่แหละ